ปิดแล้วเหรอ
ไม่
เอามาให้ยายด้วย
ปิด แต่เราเพิ่งปิด
มันก็ปิดบางหันลืมปิด
ลืมลืมปิดลืมปิด
ยายก็ลืมเลย
พี่ป้าไปใส่
สิพี่สิพี่เข้ามาแล้วคนหนีแตกสวดๆเลย
ไม่ปิดเครื่องเลยไม่ได้ร้องด้วยนะวันนี้เนี่ยไปเก็บของเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะร้องคนเดียว
ไม่ไม่ไปเก็บของเลย
ไม่พรุ่งนี้หนูจะร้องคนเดียวนะ
เอ้า
ร้องผู้เดียวเสมอรถ
วันนี้ วันนี้หนูก็ร้องคนเดียวนะทำไมหนูไม่เก็บคนเดียวอ่ะ
ขอร้องด้วยหน่อยสามเพลงมาสั่นเพิ่นว่า
ไม่เก็บของเลย
ให้พ่อร้องสามเพลง หนูจะให้หนูไม่หนูไม่ให้ใครร้องหนูจะร้องคนเดียว
ไหนตาถามร้องแตกสุด
ขอร้อง
แต่สุดๆนี่เป็นยังไง
ร้องแตกสุดๆนี้เลย
โอ้ยได้จรวดจบเลย
มันยังไม่คุ้มเลยอ่ะ
ลองเอาผู้เดียวเลย
ตั้งแต่สองทุ่มแม่จนฮอดสาม
เอา เอาผู้เดียวเลยนี่
ยังยังว่าบ่ทันได้คุ้มอยู่นั่น
สิพี่นะ
โคตรโคตรแล้ว
พรุ่งนี้หนูจะไม่ให้ใครเข้าไลฟ์ด้วย
เออดีดีดี
โนโนโน
เอาเสมอเลยนะ
เจดา
พี่เถอะเนาะ
เจดา
ย่อร้องยังบ่อิ่ม
คะ
ตั้งแต่ตาฟังคลิปมาเนี่ยมีวัน
ลงมาซ้อมข้างล่างก็ได้ลูกหรือว่าจะซ้อมข้างบน
ตาเคลิ้มไปเลย
บ่แม่นดอก ตาจากนอนซื่อๆดอก
ฟังฟังเพลงที่ดาราร้องวันนี้ยายเพชรก็น้ำตาซึมด้วยเลยอยากเข้าไปกอดกลางไรเลย
มันเพราะทุกเพลงเลยอ่ะ
เออนั่งบนหัวตาเขาบอก
ไม่เป็นไรนั่งเตียง
โอ้นั่งอยู่พุ่นละหม่องดิล่ะ นั่งโลดไปบ้านลูกเฮ็ดหยังนี่ล่ะร้องบ่ทันอิ่มอยู่
ยังเลย
เห็นบ่
หนูว่าจะเอาให้มันถึงยี่สิบสองทุ่ม
ยี่สิบสอง
อีหยังเกาะ
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่สอง
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสองทุ่มเป็นจังไดยี่สิบสองทุ่ม
สักสองทุ่มนั้น
สองนาทีสามโอ้ยมื้อนี้มื้อนี้อากาศร้อนยุงหลาย
ใครรัก
ๆคือสิบ่เมื่อยเป็น
น้ำยังละลวกกินยาหรือยัง
อันคือสิบ่เมื่อยเป็น ดิดดองดองอยู่
จังไดจังร้องได้เบิดทุกเพลง
เพลงเพราะมากเลยฝากเพลงถึงยายนี่แหละ
ขนาดอันรับตาใต้ร่องนี่น่ะคุณนี่
อันระวัง
เอออย่าเสืออยู่เสืออยู่
อย่ามามันอ่านได้พอมันเบิ่งซื้อๆมันอ่าน
อันเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งอยู่แต่ว่าจักอ่านออกบ่
ทำช่วงอ่านซื้ออ่านบ่ออกตั้งแต่อ่านนั่นก็ยังเป็นทบสมสมทบถมทบ
ทบสม
โซทับถม
ทบถมอยู่แล้ว
เอาเมื่อนั้นเขาเจ้าพิมพ์มาว่าอั่นอิหยังอันหวานหวานไหมปากหัน
ปากหวานเถอะเนาะปากหันแท้
เพิ่นว่าปากหวานก็ไปอ่านว่าปากหันนี่แหมมันเลยเป็นตาคนก็เลยเป็นตาอยากหัวไปเลยเคียงอันนี้ไว้นี่เล่นบ่น้องพึ่งบ่มีฝนดอก
บ่แน่เด้อมันมันขึ้นเด้อ
เอ้ยบ่มีฝนหรอกจ้า
พวกเจ้าอย่าหลับคักหลายด่ะห้ามันสวดมา
เอาไอ้ทีมข้างนั้นว่าจะกินข้าวกินน้ำไปแล้วมื้อนั้น
มันจะเลยจำเนื้อร้องทำนองได้
เต็มเต็มความสามารถพิเศษจริง
ในจุลกนี่มันสิมีผู้เดียว
เมิดโจกโลกฟ้า
ยายเพชรก็กินเป็นน้ำตอนเพิ่นร้องก็ได้ยายเพชรก็อยากโอ้
เดียวออกก็จะมาเล่นตูนขาด
ก็เอาไว้จังซั่นโลดเป็นหยังน้องพึ่งเฮาก็เฮ็ดอ้อมเฮ็ดอ้อมไปโลดแล้ว
บ่แม่นอันย่ามตั้งกล้องมาเพราะว่าบัดนี้ย่ามโทมันสิเต็มเต็มเดินนี่เลยมันสิมาแข่งกันอยู่นี่บ่ได้
แมนแมนอยู่
ตัวแสดงมันหลายย่ามเรียนเป็นเรื่อง
ตัวนี้ต้องเอาออกกันบ่
บัดนี้สิเล่นเป็นล่ำคือจังล่ำเรื่องต่อก่อนแต่ว่าของบ่ได้ล่ำเหมือนนะบอกเอา
มันจำเป็นต้องได้เอาออกเหรอบ่งั้นบ่งั้นโคนเงาไหม
บอลเอา
พุดเอาเงามันอ่ะพึ่ง
เอาน้ำมาเอาบ่
เออ
บอลซะก่อนบอลอ้อมทิ่มไว้ซะก่อน
พุดเงามันเนี่ยล่ะ
เดี๋ยวเสียดายนะนะเป็นโฮมพอดีแล้วบ่มีแดดเลย
พุดเงามันไปปลูกหมองไหม
นี่แล้วตายับกบนี่เลย
โทรศัพท์ไผนี่ของยายรุ่นบ่
สามารถหาค่าอยู่
กินแล้วก็เก็บผ้าเขาซะแล้วพี่น้อง